สบายดีสบายดีวันนี้เราก็จะไปเลาะป่าหายุ่งว่ากินเก้าววันนี้กันะนะตื่อนดมป่านีนซิมานบ่มวันนี้นะเดี๋ยวตาติดตามมึงกันมึงเด้อว่ามันซิมานบ่มเดี๋ขวาราเนอยู่เดี๋ยวถ้าติดตามมึงกันมีเนาะว่าซิม,มานมวันนี้ต้นนกเขาวันนี้น้องมึงจะได้กินน,น,งงน,นกเขาบ่ แล้วทิ่ตามนกันตามนกันตัวนึงละหาเค็มนกก่อนกอเะปกเลยเนาะโอยหาเ็มนกหาเ็มนกโอ้นกกรอึดเป้าก็หกเลยน้องไงก็ใกใกล้ก็บอเข้าม นกน้อยตัวเดียวนะจะไปตกเสรเ่าเดี๋่นบินตกไม้แล้วไจัดเสีละหาจิ้มนกหาจิ้นกโอ้ยได้แล้ได้โอ้ยกด่นกตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวอ้ามาหน่อยนึงละเอ้าทับบึงติดตามต่อไปมันจะได้บ่มีนกเข้ามาอยูบ่บอมาเต็มซองแล้วพี่น้องมาเต็มซองแล้วนี่มันมาง่าไม่ร่อนตัวนี้มาแล้วมาเต็มซองแล้วเต็มซองแล้วนกเขาปอนี้นะไปนงเขาละวไปนงเขาแล้วี่น้กเขาและ ดส่เด้บานเเน,นาะนา่นี่วะตกมานีเลยมเยีเสียบตกฟังแน่เลยนะคือบุกเข้มซะแห่บานเลยสูาย,ายบาเนเลยอคือบกุกเไปลยนะนีะ่โอ้ป็น,น,ย,นยังไงก็ไบานเล oh oh, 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 oh chụp rồi na thuốc say bả này bùa hiển bả này oh chỉ bùa mạnh từ bùa nọ chỉ nong khẩu đấy khẩu nhảy đây, hiến. Oh, đại đây. คันบุห็นในสิได้ขนาดเลยนี่นว,นว้าหนึ่งขับน้าง,งานนี่นะยมเสกบา้านเ่ยมไได้ฮกได้กับเปีนเน่นะฮะขังบ่บัวาสามีกับิขาง ค้างลีพี่น,น้องเอ้ยเห็นไหมว้าตัวหาจนเมื่อยว่าแล้วนะคือเปลี่ยนเปลี่ยนได้เงโอ้ยทีนี่ก็ค้างงอนเนาะพี่น้งงนองเอ้ยเกือบแล้วจุดท้อใจแล้วว่าที่เศร้าแล้วเนี่ยโอ้ยน้องเอ้ยทีนี่ก็ค้างจุดว่าที่เศร้าแล้วถึงน่ารึด้ย โอ้ยมนัมนมนันมันเต็มศอกแล้วเต็มศอกแล้วมันมีเสียงยังขันนึวยกระเบ,บิง้งตัวโตกะไปมันจะเข้ามาบ่ใส่พีซซ่าโตัวคือเก้าเหมือนี่กันเลยพวกเขาเนะ่พวกเขาเน่เป็นน้องเฮา,าแล้วเป่าเนี่ยน้องเฮาเน่หรือเปล่านี่ม,ม,นมาเนาเบ,บิง้งตัวโต๊ไปยังขันโต๊ะแล้วติดตามตัวโต๊ไป ใตล้ๆนี่ถ้าเด่นถ้าต่อบ่เข้ามึนจกเป็นไะใกล้ขันสองสาตัวต่อมาบ่เข้าจกตัวตกใส่ยัดมีคนมาต่น้ํามันมาใกล้ยามนี้ถ้าบุยคนมากวนมันจะดีเาน้ำมันเข้าแล้น้ำอตน แก่กเขียเงไม่รู้ใคเขียขันนสาวสงสามตันะบ้าห่จักตัวฮลุ้นไปํำการมันจะเป็นอะไรได้มาเนี่ยโดีได้อยู่ได้กินย้อนอยู่บ่อะนำเาสรุปผลงานหายยูหาก,กินห้องมาน,นี่อ๋อได้นี่นี่นต็มก่อนน้อย น้งเต็มสองเต็มเนี่ยโอ้ยน่าจส่งเต็มเลยนะครับเลยคับเลยสวยระยะเข้าละลกเขาอันนี้ได้ับเนี่ยอพอได้กินแลน้วเนี่พอได้รับพอกินแล้วรับเลเขาอันนีเน้เป็นนกเฮาแล้วบ้านนี้นะนกนกะเขาเอานกเป็นเสงนกอดดูบางคนก็นกอดสอเต็มสองเต็ม สนกลับและบานีลนะเอาสั้นนี้ก่อนเวลามีโอกาสเวลาจังมาหาไม่เห็นคลิปไหมโอ้ไก่ก็มีอยูโบเข้าไก่มาเลยมีไก่ขันสองสโโา,ออมามตัวโบเข้าเฮ้อเดี๋ยวมาเมื่อหน้ามาหามันไหมอีกมันยังโบเข้าไปจ้ะอ๋อสั้นนี้ก่อน,นกลับและบานเลยนะ กลับแล้วกลับแล้วงานหายุหากิเนเฮากะบะมาณปันใดได้นกสองตัวเหมือนนี่นี่แหละได้ซ้ำใดกับซ้ำฮัทมื่อมานมื่อบูมานแล้วหายุหากิกนกย่างนี้นี้ได้สองต,ตัวตัวนึงลูกเขาตัวนึงนกอันนี้ตัวนึงคอดตัวนึงอ่ามีกับเอาแล้ว mấy tiêu là pet mô lại đang gặp lại Hà kỳ lát sau họ gặp đi lẽ ôm mặt tết hút chết pet mô cắp à vì là pet nè mày bùng theo này mình mì pa nhảy nên bố đi phải hai kỳ mất mưa đấy thì hai tuần sau tuần lên bố đi học tuần sau học tuần lên có đi kín thứ hai đây lại bố đây đây thì là tố xong tố có đi kín mà xin lấy lớp nào họ xin mạng nó học lớp nào này